สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับ การนำไม้ไผ่นะครับที่เรามีอยู่เนี่ยมา ประดิษฐ์นะครับ ประยุกต์ใช้ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมนะครับ ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเดียวนะครับทำเสาไฟนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม้ไผ่บ้านนะครับผมนะครับ ไปตัดเอานะไม่ได้ตรงนะครับ แต่แต่ก็คลาสสิกนะครับผม นะครับ ไม้ไผ่บ้าน นะครับ ไปตัดมาประมาณสี่เมตรนะครับ แล้วก็ฝังลงไป ห้าสิบเซนแล้วคือเหลือประมาณสามเมตรนะครับผมนะครับ เพื่อจะเดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟเนี่ย ไปที่ ไดโวนะครับ ได submerse ที่อยู่ประมาณห่างจากตัวบ้านประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วก็ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือเสาที่สองนะครับ เสาที่สองนะครับ แน่นนะครับผมทำคนเดียว นะครับ ข้างบนผมก็ เลื่อยออกทำเป็นแง่งนะครับ แล้วก็เอาไม้ทำ ตั้งเสาก่อนนะครับ ตั้งเสาก่อนแล้วก็ หาไม้ ดันสายไฟเข้าไปนะครับ ขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ ผมไม่ได้ล็อกนะครับ ปล่อยให้เป็น อ่ายันยานเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ลดต้นทุนนะครับ ผมฝังลงไปนะครับห้าต้นนะครับผม นะครับ อีกสามต้น นี่ครับ ไม้ไผ่บ้านนะครับ ปกตินะครับ ถ้าผมซื้อเสาปูน หรือว่า เสาเหล็กนะครับ ก็จะใช้เงินอยู่ เกินน่าจะเกินพันนะครับผม ผมว่าใช้นานนะครับ น่าจะได้ประมาณสองปีอยู่นะครับ ไม้เรามีเยอะนะครับในกอนะครับผม นี่ทำเองนะครับ ใช้เวลาทำ เอ่อ ชั่วโมงกว่าๆนะครับผม สายไฟแข็งแรงนะครับ อย่างหนาอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึง ช่วงดำนานะครับ ตัวนี้ไดปั๊มน้ำซับเมิร์สนะครับ ทำการเจาะ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับผม ค่าโน่นนี่นั่นก็หมดไปหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ผมรีวิว เสาไฟนะครับ เสาไฟ ไม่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 ใช้ค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับผม ประหยัดมากศูนย์บาทเลยใช้แต่แรงนะครับ เป็นเพื่อน สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับเกิดไอเดียได้นะครับผม มันคลาสสิกนะครับ เหมาะกับความเป็นชีวิตนะครับชนบท บ้านนอกคอกนานะครับ อันนี้ใช้ เทปมัดไว้นะครับ ยังไงก็เน้นความปลอดภัยนะครับผม นะครับเรื่องปลั๊กไฟเรื่องอะไรก็ให้หลบฝนนะครับ การต่อไฟก็ให้ถูกต้อง เห็นไหมครับทำง่ายๆนะครับ เสียงบัวร้องเลยฮะ เป็นงาน DIY นะครับ งาน ประยุกต์ดัดแปลงด้วยมือนะครับ เหมาะกับ ช่วงภาวะเศรษฐกิจ แบบปัจจุบันนี้นะครับผมนะครับ ไม้มัน มันแตกซี่ข้างผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเพราะมันไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นข้างเดียวแล้วก็ฝังไปนะครับ ก็ประมาณสองปีถ้าเขาเริ่มจะผุอะไรแล้วก็ ขุดเสาเพิ่มข้างๆนะครับวิธีหลักการนะครับ ขุดเสาเพิ่มข้างๆเสาใหม่นะครับ ตั้งขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ย้ายสายไฟใส่ส่วนตัวนี้ก็ขุดออกล้มออกมานะครับไปทำ ก่อฟืน ผิงไฟหน้าหนาวได้ครับผมเห็นไหมครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับผม ใช้ได้ คดงอก็ไปตามธรรมชาตินะครับ ตะวัน กำลังจะ พ้นขอบฟ้าลงไปแล้วนะครับ อันนี้ท้ายบ้านผมเป็น ทุ่งนานะครับเป็น เป็นห้วยคลองนะครับผม ปอเทืองก็แก่นะครับกลายเป็นปุ๋ย นะครับ ผมเก็บเมล็ดไว้แล้วนะครับเพื่อจะ เอาไว้ขยายพันธุ์ ช่วง หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับตอนนี้ก็คือปล่อยให้ตามต้นเป็นปุ๋ย นะครับเพื่อจะทำนานะครับ วันนี้ตั้งใจมารีวิว ผลงานนะครับผมที่ ดูแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้ใช้ตังเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยู่ท้องไร่ท้องนาหรือว่า มีพื้นที่ไร่ที่นานะครับสำหรับ การนำเสาไฟไปประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่า เป็น ไอเดียใหม่นะครับ ยุคนี้เราไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับ ประหยัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตังค์ค่อยว่ากันใหม่ นะครับผม ไอ้นี่ผมก็ซื้อมานะครับโครงเหล็กเนี่ย <laughs> ตอนแรกซื้อมาว่า โครงโครงรถนะครับซื้อมาว่าจะทำโรงอบกล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยกล้วยตากนะครับ จะทำเป็นโรงอบแต่ตอนนี้ คิดว่าโครงการไม่ได้ทำแล้วนะครับ ไปเน้นกล้วยฉาบเผือกนะครับแล้วก็ขนมของฝากอย่างอื่นนะครับปลาแห้งปลาแตะปลาแดดเดียวนะครับผม อันนี้ก็ต่อไปเข้าบ้านนะครับ นะครับ ทุกอย่างออกมาได้ลงตัวนะครับ ลงตัวแล้วก็ สวยงามนะครับผม ไอ้ที่มันไม่ตรงนี้เพราะว่า ถนน ถนนมันไม่ตรงนะครับมันโค้ง ครับเพื่อนๆครับ ก็ งานประดิษฐ์ประดอยงาน คิดอะไรได้ก็ทำนะครับ นะครับก็มียอดวิว พอให้ชื่นใจอยู่นะครับผมนะครับหลักหมื่นนะครับ สูงสุดตอนนี้ก็มีคลิป การทำบล็อกปูพื้นนะครับ ทะยานเข้า คลิปเดียวก็ทะยานเข้าเกือบจะหกหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็มีคลิปอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ปังมากแต่ก็ พอได้ชื่นใจนะครับเพราะว่างานที่เราทำเนี่ย พร้อมที่จะส่งต่อไอเดียว่าเพื่อนๆเมื่อดูคลิปผมแล้วนะครับเกิดไอเดียเพิ่มเติมว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับถือว่าเป็นการ แบ่งปันความรู้นะครับผมนะครับ อย่างงานชิ้นนี้ก็ <laughs> ตอนแรกว่าจะซื้อ เสาเหล็ก นะครับคงใช้ตังค์เยอะเก็บไว้ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับแต่เปิดเทอมแล้ว ยังไงก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม